เลอามันวิ่งร้อยสามห้า พี่ก็กดสอง step หน่อยเลอาเลอาปีนี้เล่นหน้าได้เออมันมันเป็นแผนอย่างนี้นี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยลุงแม็กตึงจัด
ไอเซดอฟเอามาลงอยู่กลางเลยมันช้า เออนั่นแหละโรนัลดินโญ่อ่ะร้อยสามสี่น่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ ร้อยสามห้าเล่นปีด
แมตช์หน้ารับลุงต่อหนึ่งจุดห้าต้องยิงสองเท่านั้นถึงจะได้เงิน
ไอเปรตในรับวะเนี่ย
ผมผมเชียร์กับเพื่อนพันหนึ่งอย่าเสียนะพี่โล้น
อืม
ได้เนาะ
ไม่เสียไม่เสียน้องแต่ว่าตอนนี้ก็ โดนไปหนึ่งศูนย์แล้วครับตอนนี้สำหรับฝั่งฝั่งของซิงเกอร์นะ
เกี่ยวแบบ
เยี่ยวตึกกับแตกนะ เยี่ยวแตกนะไอ้บูมมือสั่นขาสั่นอ่ะโลกจัดอ่ะกลัวจัดอ่ะ
กลัวจัด
โง่จริงเพื่อนกูอะอย่างโง่เลย
กลัวจัดเลยโรถเลย
บอกตรง
เอายี่
พี่ต่อ
เอายี่พี่ว่าพี่พี่ว่าเขาโง่ปะพี่มาดีผมถามพี่อันนี้ผมนะพี่ดม
รออะไรอะ
โอ้โห
โง่จัดไอ้เหี้ย
เหมือนพี่เอาเงินไปโดนโดนหลอกอ่ะ
เขาไม่โง่แล้วเขา
ไม่ใช่เนี่ยเงินกูกับมันคนละครึ่งแค่นั้นเอง
จริง สวยสวยพี่สวยสวยสวยพี่ชายสวยทำทำอย่างนั้นแหละพี่ทำอย่างนั้นแหละ เอางี้พี่พูดปัดปล่อยให้เขาแพ้เยอะดิเดี๋ยวผมแบ่งพี่พัน
ไปสกอร์สูงอุ่นใจ
แต้มยังครับแต้มยังมันต้องสองแมตช์คุณดูมันต้องสองแมตช์ไอ้งูสองแมตช์ แมตช์นี้คือจบเลย แมตช์นี้ถ้าเกิดว่าลุงชนะคือจบ สี่พันบาทหวานหวานเจี๊ยบเงินยาว
ถ้าสมมติว่าหนึ่งหนึ่งปุ๊บแล้วแมตช์ต่อไปก็ต้องชิงกันใช่ไหมหรือว่าไงใครถึงสามก่อนถูกไหม
ต้องชิงกันพี่ต้องชิงกันต้องชิงกัน
มา
ใครถึงสองหรือถึงสามก่อนสมมติถ้าลุงแม็กหนึ่งหนึ่งแล้วคิงหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็หนึ่งหนึ่งก็รอบสุดท้ายไง
ก็เล่นอีกเกมไหมอืม
ใช่
พี่ตอสเชียร์พี่จัดเลยพี่คิงเขาปลูกใจใหญ่เลย
ใช่ตอนตอนพี่ไปเขาบอกว่า
กูรู้ว่าใครเลียวกูบ้างเว้ยกูรู้กูรู้
เพื่อนเพื่อน
กูไม่เคยอันนี้กับมึงนะเพื่อนกูบอกก่อนนะ
กูรู้ ไม่กูไม่กูรู้
พี่มารีโคตรเลียวผมไม่เคยเห็นเพื่อนที่รักพี่ขนาดนี้พี่คบกันไปนานๆด้วยพี่นี่แหละเพื่อนเพื่อนแท้ของพี่ที่ไม่มีวันตายอ่ะ
โอเคเพื่อน ถ้าคิงชนะรอบนี้ ก็เสมอกัน
มันมาได้ไงวะ
ถูกไหมบอล
ใช่พี่ใช่เสมอกันเลยเกมมัน ไอโรนัลดินโญ่ครับ
โอเค
มาให้เดวิดแบ็คแฮม ตอนนี้อาจจะเล่นดีขึ้นนะเพราะเขาจับแผนไม่โง่แล้ว แต่โรนัลดินโญ่ส่งมาให้ราฟาเอลเลอาราฟาเอลเลอา ตัวผมยิงไกลได้ทุกตัวนะนี้แนะนำเลยยิงยิงระยะนั้นได้หมดเลยกดซัดไปเลย
โอเค
มันหลอกมึงนะ
โอเคน้องขอบคุณครับ
สามขีดอ่ะ
มันหลอกมึงนะ
ไม่หลอกไม่หลอกลองดูอ่ะลองสักครั้งอ่ะ
พูดจริงพูดจริง แต่มันเป็นความเคยชินไง
และเป็นโรนัลดินโญ่ครับเนี่ยยิงไกลได้ยิงระยะเนี้ยไม่ลองลองดู
โอ้มันชินไหวที่มันชินจริงๆว่ะมันชินแบบเล่นอย่างเงี้ย
พี่ก็เป็นอย่างนั้นไงพี่เล่นอย่างเงี้ยพี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละที่พี่เป็น
โอเค โอเคน้อง
อ่ะพี่ลองเปิดใจดูเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
โอ้ไอ้เหี้ยอย่างงี้เล่นง่ายละ
กูไม่น่าไปบอกแม่งเลยแต่คือเนี่ยมันยิงได้
สวยเพื่อนสวย
เสียเงินเองอีกกู
ได้เดี๋ยวระยะนี้กูยิงเดียวเลยนะ
มันยิงได้หมดพี่ตัวผมเทพเจ้าจัดอะ
พูดไปเรื่อยบอลพูดไปเรื่อยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เอาก็ลองดู ไม่เป็นไรครับแต่บางบาลาเซียดอร์ทมูลครับ ยังครองบอลอย่างต่อเนื่องผมว่ายังไงก็ได้ครับน่าจะสวนกลับได้อย่างง่ายดาย
บะ มันอ่านว่าโบเดเชียหรือว่าบาลันเซียดอร์ทมุนด์
ผมอ่านไปมั่วซั่วผมไม่รู้อะและเป็นริคาโดกาก้าและต่อไกลโอ้ย
เฮ้ย
หวาดระแวง และเป็นทางของโรเบโตคาร์ลอส
เพื่อนมาอีกเม็ดอุ่นใจเพื่อนมาอีกเม็ดอุ่นใจ โอ้โห
ยังครับกาก้าตัดบอลไว้ได้ครับกาก้า
เอสเซียนี่มัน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 เออ
มันกากมากเลยนะ
มันไม่กากมัน
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เก่งและกาก้าอุกาก้าโอ้โห
เออเฮ้ยยะเออบอลสอง
กาก้ามาครับโอ้และเป็นโรเบโตคาร์ลอสตัดบอลไว้ได้ครับ
สวยเพื่อนเพื่อนอย่าเล่นหน้าเขตโทษ
โทนี่ครับเอสเซียง
เหมือนแมนยูนะหน้าเขตโทษอะ
เอสเซียงเอาไปไหนอ่ะโอ้และเป็นเตโอเฮอร์นันเดสครับ
เล่นจนโดนเองอะ สวยเพื่อนหลอกไป หลอกไป
แล้วก็โทนี่ครับ
ผมไม่มีตัวจ่ายเลยเฮีย
ไปไหวอยู่เพื่อน
เซดอฟเอสเซียง
กลางเขาแน่นไป
โทนี่และเป็นหน้าของคาเรนเซดอฟและเป็นราฟาเอลเลอาครับราฟาเอลเลอายังไงราฟาเอลเลอาโหตัวนี้ดาวรุ่ง
สวยมากเพื่อน สวยเพื่อน
โอ้
ดาวรุ่งของทางด้านของเอซีมิลานเลยนะในตอนนี้
เฮ้ยบอลน่ะโอ้ไม่มาเอาบอลเลย
มาแล้วนะครับตอนนี้เอสเซียงเอาไม่ได้เป็นโรเบโตคาร์ลอส
ไปเพื่อน เพื่อน
โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอส
สองโอ้ยเฮียโรเบโต้
โรเบโตคาร์ลอสข้ามไปครับ
กากแม่งทั้งสองเกมเลยเฮีย
แล้วมาเป็นทางด้านของบาราเซียดอร์ทมูลและยังเอาโอ้โหมาอีกแล้วครับมิลานมาอีกแล้วเดวิดแบ็คแฮมและเซดอฟเซดอฟยังไงจะส่องไกลอีกหรือเปล่าเซดอฟยังยังยังอยู่ครับโรนัลดินโญ่
ไป ไปโรนัลโญ่ สวยสวย
และเป็นทางด้านของเลสเซดอฟและส่องไกล
เอ้ยโอ้ยสวยปงปงปง
ปังปังปัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยสองศูนย์เลยสัตว์เอ้ย
เพื่อราคาเว็บไหลสูงต่ำห้าลูกว่ะ
โอเคเนาะโอเคเพื่อน
น่ากดป่ะน่ากดป่ะ
น่ากดนะกดกดเลย
คนสูงห้าลูกนะ
น่าน่าจะจบประมาณสี่สอง
โอเคกินอยู่แล้ว สูงต่ำห้าลูกครับตอนนี้
บาเลเซียดอร์ทมูลเหมือนจะบุกมาเจ้าคืน
ป่วยติดพนันกันจนมานั่งบ้าบ้าบอๆในเกมเลย
และเป็นคาเดนเซดอฟ ราฟาเอลเลอา
สวย
เลอาดึงอยู่และเป็นแบ็คแฮมและเอสเซียงและนั่นนะช่องช่องไม่แทงครับโง่ครับ
สวย
โอ้โหช่องขนาดนี้แล้วไม่แทงอ่ะ
เออ มันรบกวนสมาธิมึงนะ
ใช่กูรู้
โอ้โหครับเหมือนจะโลกนะ
มันเชียร์ลุงนะกูบอกก่อนนะเพราะมันแทงไปกับลุง
เหมือนจะโลกนะแล้วยังไงครับยังไงเอาแล้วโอ้โหมาแล้วกาก้าโอ้โหยังครับ ทางด้านของมิลานมาจะแทงหรือเปล่าปีกออกไปแล้วนะปีกวิ่งออกไปแล้วนะอ้าวไม่ออกไปครับ
สวยเพื่อน
ยังเล่นอยู่ตรงไอ้นี่ถ่วงเวลาป่ะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้ทวงมันไปไม่ได้หลังแกแน่น
ถ่วงเวลาปรับแพ้นะจานปรับแพ้นะ และเป็นทางด้านของมิลานที่กำลังบุกมาอยู่เหมือนเดิมโทนาลี่และมาเอสเซียง
เม็ดสามเพื่อนเม็ดสามมาแล้วเม็ดสามมาแล้วสกอร์เว็บเด้งเม็ดสามเพื่อน
และเป็นทางด้านของเอสเซียงเอสเซียงยังไงเอสเซียง
เม็ดสามเด้ง
ยังไม่มีนะคาเลเซดอฟคาเลเซดอฟโอ้ยเฮีย
เม็ดเม็ดสามเม็ดสามเด้งเพื่อนเม็ดสามโอ้ ยเม็ดสามเกือบมา
ชนเสาครับผมนะเหมือนจะไปออกซูเปอร์เทนนะการยิงชนเสาแบบนี้โกตั้งกว้างแต่เสาเล็กๆก็ยิงโดนครับผมแหม
เวลาเพื่อนผมยิงได้ให้กดปงปงหน่อย
มงมงอะไรหรอ
งงอะเด
มงมงอะไรอ่ะ และบาเลเซียดอร์ทมูลครับ ยังมีการครองบอลอยู่ โอเว่น โอเว่นรอจังหวะโอเว่นรอจังหวะ ตัวอะไรแล้วไม่เข้าบอลอย่างนี้หวัดฮะโอ้โห
เฮ้ยเอ อเขาจับบอลลั่น
เหมือนโอเว่นจะบอลลั่นครับนิดนึงครับบอลลั่นไปนิดนึง
หลุดเพื่อน
แต่เกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบ เหลือเวลาอีกเยอะเพิ่งผ่านไปเพียงแค่สี่สิบนาทีเท่านั้นเอง
สวยเพื่อน สวยมากเพื่อนสวยมาก
เอาไปเอาแล้วยังไงเอสเซียง
โอ้ยนิดเดียว
ยากครับยากยากยาก
โอ้เป่าแล้วเพื่อนเป่าแล้วเป่าแล้วเป่าแล้ว เป่าแล้ว
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับคุณดู
เป่าดีกรรมการมึงเอออะไรเนี่ยเอา
อุ้ย
เอามึงไม่เป่าล่ะเออสไลด์ได้แต่โอ้โห
การไม่เป่าครับ ยังได้อยู่ครับลิโรกาก้า
เฮ้ยกรรมการไม่เป่ามาให้ฟาวล่ะ
ลิโรกาก้าลิโรกาก้า
โอเค
เออเป่าให้ฟาวดิ
ปึ้ง
เออได้ฟาวอยู่เพื่อน เอ้ยหมดเวลาเว้ย
หมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาครึ่งแรกครับ เอาละครับมาต่อที่ครึ่งที่สองครับกับทางด้านของมิลาน
เดี๋ยวเพื่อน
มิลานมีการบุกอย่างต่อเนื่องครับ มาแต่ว่าบาร์เซโลนมูลนี่กองกลางเขานี่แน่นเหลือเกินนะบาร์เซโลนมูลและส่งไม้แบ็คแฮมและแบ็ค
มันไม่วิ่งเติมไวะไอ้เหี้ยข่วยเอ้ย
เวลาเขาได้บอลเขาเออ
แฮมโอ้โหแทงไม่ทันครับ
ไปเพื่อนไม่สามเด้งแล้วสกอร์เด้งแล้วนะสามศูนย์นะ
เดวิดแบ็คแฮมคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสจ่ายมาให้แบ็คแฮมครับ
สกอร์เด้งแล้วสามศูนย์ในเว็บเด้งในเว็บเด้งในเว็บเด้งสามศูนย์
ยังไงครับเข้าตรงกลางหรือเปล่า ลาเฟลเลอาลาเฟลเลอาแล้วจังหวะนี้เลอาเปิดมาแล้วโรลาดิโญ่โอ้
ในเว็บเด้งสามศูนย์ โอ้
ไอ้เหี้ยเหยินในหลายรอบแล้วตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วไอ้สัส
และบาร์เซียดอร์ทมูลครับ เดือดมันโหม่งไม่ได้โหม่งกาก โรนโดอานาย
เฮ้ยไป
โตนาลี่
ใส่แพท
โตนาลี่กองกลางลอยทางลัดและโรลานินโยส่งมาให้กับไมเคิลเซียงและเซียงยังหาจังหวะจะปั่นครับ
เอสเซียนะสองสามรอบละ
หาจังหวะจะปั่นครับแต่ไม่ไหวครับเป็นบาร์เซียดอร์ทมูลตัดมาได้ครับผมและเป็นทางด้านของโดอานายครับส่งมายังไงจะส่งหรือเปล่าโอ้โห
อือหือ สวยติดมากเพื่อน
ยังได้อยู่ครับและเป็นริคาโดกาก้าริคาโดกาก้าจ่ายมาให้โดอานายและโดอานายจ่ายโอ
โอ้โห โอ้
อย่าโหดิเพื่อน
เว่น โอเว่นและทางด้านของริคาโดกาก้าไปแล้วจังหวะนี้ยังไงริคาโดกาก้าริคาโดกาก้ายัง
โอเคโอเค อย่าสไลด์นะตรงนี้อย่าสไลด์
รู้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 
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับและโทนี่โค้
เออ
ล็อกอยู่
ชครับและเป็นริคาโดกาก้ายังได้บอลอยู่และเป็นทางด้าน
กันไว้ เออโดนบุกหนักโดน
ล็อกอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บุกหนัก
กลัวอะไรวะน่ะ
อุ้ย
สวยเพื่อนโดนบุกหนักไม่เป็นไร เออไปหลุดหลุดหลุด
โทนี่โค้ช
เขามาบุกหมดเลย
จังหวะสวนกลับของเอซีมิลาน
โรไม่ได้ไม่ได้
สวย
แต่ว่าสวนกลับไม่ได้ครับ แบ็คแฮมเซดอฟเลอาวิ่งแล้วเลอาวิ่งแล้วครับและโดนไม่เลอาครับส่งมาให้โรนัลโดไม่ไม่ได้ครับ
เอาเอา
สวยละ
โรนัลโดอานายสวนกลับเหมือนกันครับ
โอ้
มึงอยากหาไหม
เฮ้ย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 อะไรอะ อะไรอะครับ ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่น้ำใจไม่นักกีฬานะ
โห
ไปกันต่อครับจังหวะนี้ครับผมทางด้านของบาร์เซโลนาโอ้โห
ได้ เออ มึงโอ้โหอะไรบอล
อู้จะเสียเงินไง
<laughs> ร้อง
โอ้ยครับ ราฟาเอลเลอา
สำคัญ
เลอาบอกมาเลอายังไงส่งไม่ได้โทรรี่เหมือนเดิม คารูครับ อันนี้คาร์ลอส เซดอฟส่งมาให้กับเอาแล้วโทรรี่หลุดมาอย่างนี้ยังไงโอ้จะหลอกครับแต่กลายเป็นการหลอกตัวเองครับ
โอ้ กูไม่ยิงวะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเพื่อนเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
เอางี้ผมรู้ผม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 รู้ว่ามันมันมันเป็นมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไรผมรู้มันเป็นเพราะตรงที่ตรงที่สมอง
ทำไมเวลากูเล่นกับทุกคนกูต้องนึกว่าถึงเล่นกับมึงด้วยวะ
ไม่เกี่ยวครับ
อาจารย์เอ๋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 
แล้วดูอะไร โอ้โห ทางด้านของ มิลานนี่เขาเข้าบอลช้านะเขามีสติแล้วนะ สติเริ่มกลับมาครับ แล้วเป็นทางด้านของโรนลโดอาร์ไนจะดูดไหมโอ้โห
สวยเพื่อนเม็ดสามดิ
ไม่ผ่านโตโมริครับ
สวยสวยสวยทำสองเม็ด ถึงโดนยิงอีกลูกหนึ่งยังไงก็กิน
เซดอฟเอสเซียง
เม็ดสามมาหน่อย
โรเบโต โรเบโตคาร์ลอสครับ
มันบุกยาก
ฮารูดูครับ
ไป
เอสเซียง เตโอเฮอร์นันเดส
โอ้
จ่ายจะจ่ายไม่ผ่านครับไปติดที่โอเว่นครับและเป็นทางด้านของโรโดอา
ย
โอ้โห
นายครับ
โอ้โห
แต่ยังไงโยกดู
ขาหักนะบอกเลยขาหัก
ไหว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 เอ้ยอย่าอย่าอย่า
แล้วยังไง แล้วยังไงไมเคิลโอเว่นครับ
อาจารย์
โดนไป
ไมเคิลโอเว่นยังไงจังหวะนี้จะปั่นระยะไกลหรือเปล่า
อาจารย์
โอ้โห
อาจารย์
เขาไม่ปั่นนะลุงอ่ะ
เอาเอาโดนลุงเฉยไม่มันนะลุงอ่ะ
เออ เขาไม่ปั่นวะ
เอาโดนลุงเฉยลุงบอกอะไรของมึงเนี่ยไอ้บอล
เดี๋ยวแล้วโตลลี่ครับโตลี่มาและราฟาเอลเลอาและยังไงเซดอฟ
เอา
โอ
ยังไม่
อืม
้
ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ
ขาหักนะลุง อุ้ย
เอาแล้วเป็นโนโดอานาย
เพื่อนเวลาเขา
โนโดอานายแล้ว
เอาเอาเอายังไงดี
เหลือเยอะนะ
ยังไง
ลุงเอายังไงดีลุงเอายังไงดีลุงโอ้ย
โอ้โหไอ้เฮ้
โอ้
เว้ย
ย
ย อืม ได้กินแล้วกูเริ่มได้กลับมาได้กินอีกครั้งแล้วคนดูกูเริ่มกลับมาได้ได้ได้กินอีกครั้ง กูได้กินอีกครั้งครับ
อยู่
โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสครับ
เฮ้ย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 
โรเบโตคาร์ลอสครับ และเสียงและเตดอฟ เสียง เสียงแล้วยังไงครับเสียงจะจ่ายจะจ่ายไม่ผ่านและเป็นทางด้านของบา
วิสวยว่ะเพื่อน
ไหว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 
ร์เซโลนามูได้บอลมาแล้วตัวที่โค้ชจังหวะสวนกลับสุดท้าย
สไลด์ได้สไลด์เพื่อนสไลด์ได้สไลด์
อะไรอยู่เพื่อน
ไปออกเป็นหนึ่งเตนี่เลย
ของเขาครับ เปท้ายเปท้ายของเขาครับเดวิดแบ็คแฮมครับ
เออ
เออ ไปบุกครั้งสุดท้ายเนี่ย
โอ้ถ่วงเวลาจัดอ่ะ
สวย สวยสวย
กูถ่วงยังไงวะบอลมันมันบุกไม่ได้
นี่บาร์เซียดอร์ทมูลครับดอร์ทมูล
กลางแกแน่น
สวยสวยเพื่อน
ยังไงโอ้โห
บุกรอบสุดท้ายเอ
เจอเกมเสมอไว้สัตว์เอ้ยคนดู
อ
ว้าวุ่นไรเหี้ยอย่างเงี้ย
หนึ่ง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 อันนี้ใคร
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย เอส เอ็ม ดี กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.